ตอนนี้เราอยู่กันบนเรือทายซิที่ไหน
To get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we
ก่อนไปขึ้นเรือขอพามาเที่ยวที่นี่ก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน Underwater World Underwear
เราไปจับดิ
ไปจับอ่ะไม่เอากลัว
รู้ไหมว่าปลามันพูดว่าอะไร
พูดว่า
<laughs> ไม่เห็นปาก ปลาอะไรอ่ะ เหมือนมันรู้เลยอ่ะว่าถ่ายอ่ะ มันเธอมันว่ายมาหากล้อง มันกลัวมากเลยอ่ะตู
โอ้ยมันเหมือนมันตายเลยอ่ะ
อุ้ยมันเป็นสีแดงอ่ะ
มันใกล้มากเลยเนี่ย
ใหญ่ไป
มีความตื่นเต้นระดับสิบ เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ ไปไป
ค่าเข้าชมสำหรับที่นี่ผู้ใหญ่จะคิด สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเด็กคิด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หน้างานไม่มีราคาโปรโมชั่นนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น มีการแสดงโชว์ให้อาหารปลาด้วยนะ แบ่งเป็นสี่รอบ มีตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็พาน้องๆหลานๆมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เขามีปลามากกว่า ห้าพัน ชนิด มีทั้งโซนปะการัง โซนทะเลเปิด โซน Giant of the Siam อยู่ในอุโมงค์ยาวกว่า ร้อย เมตรเลย
ทำไมตัวกลมจังอะ
ปากใหญ่มาก
ตอนนี้ทุกท่านก็กำลังอยู่ที่อุโมงค์แรกของเรานะคะเป็นโซนแรกนะคะโซนนี้จะเป็นโซนปะการังนะคะเป็น โซนที่ ฝูงปลาเล็กปลาน้อยนะคะจะเยอะมากเลยนะคะปลาน้ำเราจับป้อนได้เลยนะคะก็เป็นนกน้อยของเราน่ารักมากเลยนะคะ เห็นหน้าตาเขาน่ารักแบบนี้นะคะเขาก็มีส่วนที่อันตรายนะคะ เขาจะมีเข็มทิศอยู่ที่โคนหางด้านบนนะคะ
แต่ที่ชอบที่สุดเราว่าเป็นโซนนี้แหละ
ต่อไปจะพาไปไหนต่อ
ต่อไป Ocean Sky มันจะเป็นเรือยอชต์เรือยอชต์ลำใหญ่ๆ ค่าเข้าเสียบัตรคนละ สี่ร้อย บาท แต่ สี่ร้อย ก็ไม่ได้สูญเปล่า ก็ไปแลกเครื่องดื่มแลกอาหารได้ ถ้าจะกินมากกว่านั้นก็เสียเพิ่ม ก็ถ่ายรูปสวยๆ สวยหรือเปล่า แต่ไปทีหนึ่งคือเมาเรืออ้วก ไม่แต่ว่าดูในในคลิปมัน มันจอดไว้เฉยๆ มันไม่ได้เป็นเรือเหมือนแบบว่าล่องเรือเจ้าพระยานะ ที่แบบไปแล้วก็กลับมาท่า มันจอดไว้แล้วเราก็นั่งสปีดโบ๊ทข้ามไป เรือจะออกทุกสิบห้านาที เปิดถึงเที่ยงคืนเลย เดี๋ยวเราจะพาไปลงเรือด้วยกันค่ะ
จุดซื้อบัตรขึ้นเรือ Ocean Sky Pattaya จะอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่นำรถมาเองไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเขามีบริการที่จอดรถฟรี อยู่จุดเดียวกับที่ซื้อบัตรเลย
เราก็ต้องมานั่งรอ เพื่อลงขึ้นเรือเรือสปีดโบ๊ทเมื่อกี้ให้รอ แต่งตัวโบไม่กลัวดำ ไม่กลัว เพราะอะไรนะ อ๋อเพราะเมื่อเช้า
เธอด้วยเธอก็ต้องมาทานที่เขาไปซื้ออันนี้มาที่เซเว่นน่ะ มันมาเป็นเซตแบบนี้เลยโรวามี ดูดิมีตั้งสามอัน
อืม
อันนี้จะเป็น เซรั่มวิตามินอีเซรั่ม
มันช่วยอะไรวิตามินอี
ก็ก็แบบว่าผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นมีริ้วรอยกระฝ้าจุดด่างดำ ก็ใช้ได้หมดเลยมีเป็น cleansing ด้วย เหมือนพวกเช็ดเครื่องสำอาง
อืม
คุ้มนะ แล้วก็มีกันแดดด้วย กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็นสูตรน้ำ เธอต้องชอบแน่เลยมันไม่เหนียว
อืม
เออเขาเคยใช้สูตรน้ำมันอื่นอาจจะลองใช้ตัวนี้ดู นะ แล้วมันก็จะซึมไปเลย มันไม่เหนียวหน้า มันซึมไปเลยจริงๆอะ เบามาก
ความกลัวแดด ควรจะดำไปกว่านี้แล้วปะ
เอาอยู่ มารอลงเรือสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ทเป็นบริการของ Ocean Sky พัทยา
ค่ะ แต่เราต้องไปซื้อบัตรกันก่อนที่เราจะมาตรงนี้
ใบนี้เก็บไว้รับรถนะครับ เชิญครับ ขออนุญาตนะครับ
ส้นสูงมากเลยนะ
We were staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out out on the terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Let's show them we are better. Let's show them we are better. In Paris. In Paris. Let's show them we are better. In Paris. In Paris. Let's show them we are better. We were staying in Paris to get away from your parents. You look so proud.
ตอนนี้เราอยู่กันบนเรือทายซิที่ไหน
<laughs> ต้องพายอีกเหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันบนเรือ Ocean Sky พัทยา
เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อกับทางเพจของ Ocean Sky Pattaya ได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลย เขาเปิดบริการตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืน แต่แนะนำให้มาก่อนพระอาทิตย์ตกนะ แสงจะสวยมากๆเลย ก่อนโทรไปจองอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกันลืมด้วยนะคะ
<laughs> กำลังขึ้นเรือกลับฝั่งค่ะ เพิ่งกินมาก็คือออกแล้ว ถึงฝั่งคือออกเลย